กายภาพ 1000X นะฮะรวมถึงเซลล์อิเล็กตรอนอะไรก็ดีเนี่ย เจาะเข้าไปในเนื้อเนี่ย ดูความเก่าถึงยุคไหมความ เป็นวัตถุโบราณจริงไหม โดยที่ไม่ทำลายพระเนี่ย มันมีมาตั้งนานแล้วครับ นะฮะ เพียงแค่ กลุ่มคนบางกลุ่มเนี่ยเลือกที่จะปฏิเสธเทคโนโลยี ปฏิเสธวิทยาศาสตร์ ปฏิเสธความเป็นสากลที่ ทั่วโลกยอมรับ ยังเลือกเล่นอยู่แค่ เนี่ย กับนิยายนิทานอะ ยังไงวิทยาศาสตร์ก็ชนะ นะครับ ผมพูดเลยนะ นะฮะจริงๆ คนสะสมรุ่นต่อมาเขาไม่โง่หรอกครับ ยิ่งคนรุ่นใหม่เนี่ย เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีสื่อสารช่องทางมือถือเนี่ย เปิดปุ๊บ YouTube ดูเอาเลย Google เปิดดูได้เลยแพลตฟอร์มเยอะแยะ คุณพิมพ์หา แป๊บเดียวคุณรู้เลยประวัติ มันหลอกกันไม่ได้แล้ว มันหมดยุคแล้วครับ